สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาผูกแขนเอาขวัญเนาะ ผูกแขนเสี่ยวเพิ่นออกมาแต่พุ้นแหละ แต่โรงพยาบาล ให้อยู่ดีมีแฮง โอ้ย เกือบมาไม่ทันพี่น้องเอ้ย
นะ ไม่
พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่าหลานก็โฮมเดียว เพียงโฮมผูกแขนให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮง แต่บ้านเชิงดอยก็มาเนาะ
ค่อยแจกเบิดบ้าน
แต่บ้านเชิงดอยก็มา
พูด เห็นบ่ เห็นบ่นะ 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 เห็นบ่ แต่ไม่ได้กินไฟนะ
บุษบาละพดแล้วบ่นั่นน่ะ
มันหยัง เอาจะอีผูกแล้ว เฮาผูกแล้ว เฮาผูกแล้วนะ
ไว้นี่
แป้งสีเทานะ แป้งสีเทานะ
นี่ นี่
จีเข้าไป ผูกแขนเสี่ยว
โอ้ ล้างกระทะ ล้างกระทะ ได้ไปล้างมือ
คนเผ่าผู้ไทยเขาเจ้าสิใช้ไก่เนาะ ตกไก่เป็นตัวเลย อ้าว อวยพรให้เสี่ยวหน่อยได้ ให้ร่ำให้รวยล่ะ บัดนี้ให้โชคให้หมานได้ บัดนี้ให้อยู่ดีมีแฮง เจ้าสิใช้ผ้าตู้ผ้าเขา
มันย้อนแสง จะให้ดู
หมดแล้วเนาะ อันนั้นเราไปล้างมือ เออ นี่ไปล้างมือ
ผูกขวัญ ผูกแขนเอ็ดขวัญให้เพิ่น เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนไข้ได้มีกำลังใจดีๆ แล้วก็จะได้หายเร็วๆ พี่น้อง
ขวัญ พี่ไม่ได้สู่ขวัญบายศรี
อ่ะ เออ หายได้บัดนี้ ได้ยาดีแล้วก็เออหายตัวเนาะ
แล้วก็เพิ่นไปเอายา ไปแล้วก็เซลล์สองคน
ไม่
ไปเอายา ได้ยาดีก็ เอามาไว้ปลูกพร้อมแล้วบ่ค่อยกัน
แล้วบอกแล้ว
เอ็ดก็ได้อีดอก เอาไปเด้อ แต่เป็นตกนกเขานอนคนใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เท่ายืน เท่ายืน
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังทำพิธี หลังจากที่ผูกแขนแล้ว แล้วก็จ้ำขวัญ จ้า อยู่ดีมีแฮง หลังจากที่ผูกแขนสุผู้สุคนแล้วก็ได้ยกพาข้าวพาป๋า บัดนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวร่วมพา กินปลาร่วมถ้วย หลังจากที่ผูกแขนแล้ว แล้วก็บัดนี้ก็ข้อยก็ได้มาเตรียมอาหารพี่น้องเอ้ย แม่ครัวเฮาก็ขยันขันแข็งดี เตรียมผ้าหวานผ้าขาว โอ้ย งานเลิกงานเลิกก็ขาดแม่ครัวไม่ได้เด้อทุกคนเอ้ย พ่อครัวเฮาได้นี่
อ้าว
เอ็ดเถอะเนาะ เอ็ดเถอะบัดนี้เอ็ดเลี้ยงพี่น้องนี่นะ เอ็ดลาบบ่ ลาบเหนียวบ่
ลาบเหนียว
ปลาตอนตาแหง
ลาบเหนียว น้ำ
ปลาตอนตาแหง
ลาบเหนียวก็เอ็ดเหนียวตุ้นตุ๊กเลยว่า ลาบเหนียวก็
น้ำมีหลาย พะยามีพ่อก็เดี๋ยวกินนะนะ
โอ้ย
เฮ้ย
จ้ำจิกินบ่ บ่ได้จ้ำจุ บ่จ้ำจิ แกะข้าวแล้ว แกะข้าวลงไป
มักแท้น้ำนี่
เอาอันให้น้องเลืองไปอยุดเตเลย
นอนทาอยู่พุ่นเด้
นอนสบาย ปานอัญญาเลยนี่
มาพมานอนบ่ พมาผูกแขนเขาบ่
มาทางเหนือ
เดี๋ยวข้อยก็ได้มาเตรียมอาหารซอยเขาก่อนพี่น้องเอ้ย เตรียมโฮมอาหาร เอ็ดอาหารแล้วก็จะได้ยกพาเข้าไป กินข้าวโฮมพา กินปลาโฮมถ้วยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่เคิบ มาพี่พ่อใหญ่เคิบ
โอ้ย พ่อครัวเฮาขยันขันแข็งได้ผู้ จักนึ่งผู้เลอนี่ นึ่งดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านเชิงดอยผู้ หลังจากที่ผูกแขนแล้วก็มาเด้อ บัดนี้พี่น้องมากินข้าวโฮมพา กินปลาโฮมถ้วยเด้อ ของวิถีชีวิตชนเผ่าผู้ไทย ผูกแขน ผูกแขนเซลมื้อนี้นะ กินข้าวบัดนี้ อาหารหลายอันหลายแนวได้หลายอย่าง ฮะ ไป คุณเด อยู่ข้างหลังคุณเด <laughs> พ่อแม่พี่น้องเนาะ ปู่ย่าตายายกะกินข้าว อาหารก็มีแต่แนวแซ่บๆ เด้ อาหารหลายอย่าง
เมืองบุษบาพายเอาคนบ้านเชียงดอยแล้ว
จะพาพี่น้องไปทั่วไกลมื้อนี้ฮะ ทั่วรอบโลกเลย โอ้ย นึ่งดอกกระเจียวเฮาหอมๆ เลยเนาะ อาหารของเผ่าผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
เขามาตักอยู่
ดอกกระเจียว ผักแกงผักหวานใส่ปลา แกงหน่อไม้
นึ่งดอกกระเจียวอัน
นึ่งดอกกระเจียวแซ่บๆ หอมๆ เนาะ อ้อแล้วเนาะ อยู่บ้านดงยังบ่ทันได้อ้อ บ้านเชิงดอยไปอ้อละ ของหวานจ้า ผ้าหวานพู้น เป็นตาแซ่บขนาดเนาะ หอมมาหน่วยเลย เอากินพี่น้องกินแซ่บๆ นำกัน